สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิผัดหมูป่าเด้อจ้า นี่หมูป่าแม่ปอยจะเลือกส่วนแบบนี้หนังบางแบบนี้เด้อจ้า นี่ นี่จ้ะ ก็สิมีพริกไทยเด้อจ้ะ กระชาย พริก กระเทียม พริกแกง ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราเด้อจ้า อ่ะเดี๋ยวแม่ปอยหั่นหมูก่อนจ้า แม่ปอยสิหั่นหมู นี่จ้ะ หั่นชิ้นประมาณนี้ นี่จ้ะ เอาเทน้ำมันลงไปเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปจ้า พอกระเทียมเริ่มหอมเราใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า พอพริกแกงเริ่มหอมเราใส่หมูลงไปเลยจ้า รวนหมูใส่พริกแกงก่อนนะจ้า ผัดหมูสุกแล้วเนาะจ้า ใส่น้ำลงไปเลยจ้าแก้วหนึ่ง ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะจ้า ปรุงรสได้เลยจ้า แม่ปอยจะใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสจ้า ใส่ตามมักเลย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ซิมรสชาติเบิ่งจ้า ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็เอาพริกที่หั่นไว้มาใส่เลยจ้า พริก กระชาย พริกไทย ใบมะกรูดจ้า ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะจ้า เอาใบกะเพราใส่ลงไปเลยจ้า ใบกะเพรานี่เอาใส่เพื่อดับกลิ่นคาวเด้อจ้า แล้วก็หอมพร้อม สุกแล้วนะจ้า ปิดไฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า ผัดเผ็ดหมูป่าของแม่ปอยพาเพลิน มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้สวัสดีค่ะ